สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนนท์กาแฟโบราณเนตกาแฟชาไทยชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า สอง หนึ่ง อันนี้เป็นภาพวิดีโอของรถ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด Sport ได้เปลี่ยนเป็นไฟ LED ภายในตัวรถ ลองดูซิว่า มองเห็นภายในชัดเจนมากขึ้นไหม อันนี้ไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็น LED สำหรับไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียน รับประกันว่าสว่างนะครับ สว่างไปยันพื้นนะ สว่างไปยันพื้น สว่างดีมาก อันนี้กระจกเป็นหมอก มันจะมองภายนอกไม่ค่อยชัดเจนเลย กระจกเป็นหมอก อืม เปิดให้ดูภายในดีกว่า นี่ ถ่ายตอนกลางคืนเลยเนี่ย อ่า นี่เป็นไง ภายใน จากหลอด สีเหลืองเป็นหลอดสีขาว LED อืม มองเห็นชัดเจนครับ มาดูตอนหน้า ตอนหน้าก็เปลี่ยนเป็นหลอด LED ทุกจุดเลยนะ มันทำให้รู้สึกว่าผมว่ามันดูสว่างพรีเมียมมากขึ้นนะ ตัวรถสีดำแต่ว่ามีแสงสว่างสีขาว มันมองเห็นแล้วดู พรีเมียมอะความพรีเมียม ไม่รู้บ้ายอรถตัวเองหรือเปล่า ผมว่ามันเจ๋งอะ มองบรรยากาศภายในแล้วก็โอเคอยู่นะ ก็ ทำให้เรามองเห็นอะไรได้ง่ายสะดวก ผมว่าน่าเปลี่ยนนะ หลอดไม่กี่ตังค์ หลอดหนึ่งก็ ระดับหลักสิบบาท เปลี่ยนทุกหลอด อันนี้ผมก็เปลี่ยนที่ไฟท้ายด้วยนะ ฝาท้าย เนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นหลอดสีขาวก็ มองดูสัมพันธ์ลกของผมได้ชัดเจน ดูดิ เห็นไหมความชัดเจน ไม่อยากเปิดเลย อายเขา <laughs> ผมว่าสะดวกดี ใครที่ใช้รถ Toyota Corolla Cross หลอดเป็นสีเหลืองเดิมตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นหลอดสีขาวหลอดนี้ก็น่าจะ สามสิบบาทได้มั้งครับ สามสิบบาท ผมว่ามันสว่างกว่ากันเยอะทีเดียว เยอะทีเดียวใช้งานได้ดี แล้วก็กินไฟน้อยด้วย เป็นไงความสว่างของหลอดไฟ บรรเจิด จะลองปิดไฟ อันนี้ เห็นไหม บรรยากาศของ แสงสว่าง แสงสว่างหลอด LED ดวงเดียวจากไฟในห้องโดยสารดวงเดียว ก็เห็นบรรยากาศ ชัดเจนเลยนะชัดเจน นั่น ข้างหน้านี้ถ้าผมเปิดไฟ ในห้องนี้ ก็ทำให้ สว่างจัดจ้านเลยครับ แต่ถ้าเปิดอีกนะ อันนี้ก็เป็น LED เปิดเป็น LED อันนี้ก็เป็น LED นี่ ทำเองเนี่ยเนี่ย ซื้อมาเปลี่ยนเองรับประกันเลยว่าถ้าใครใช้แล้ว รู้สึกไม่พึงพอใจผมว่า เขาน่าจะเป็นคนที่ชอบความ มืดมืด บรรยากาศแบบ เงียบๆแต่นี้มันดูสว่างตาดีครับ ก็เชิญชวนใครที่สนใจนะครับ ก็เปลี่ยนหลอดไฟ ในตัวห้องโดยสารมาเป็นหลอด LED ผมว่าน่าใช้น่าใช้ใช้งานดี สว่าง สว่างจน เรียกว่าผมว่าเห็นหน้าผมชัดเลยเห็นหน้าผมชัดอะความสว่างใช้ได้ทีเดียว ก็ ทำไม่ยากนะครับก็ไปดู รีวิวของผมเองใน YouTube นะครับช่องชานมคนนนท์ พาทัวร์ทั่วไทยก็จะมีการ เปลี่ยนเจ้าหลอดไฟพวกนี้ผมทำวิดีโอนำเสนอไว้วันนี้ ตอนนั้นยังไม่มีโอกาสได้เปิดตอนกลางคืนครั้งนี้มาเปิดตอนกลางคืนให้ชมแล้วก็ มันทำให้เรามองเห็นบรรยากาศจากภายนอกเนี่ยมองเข้ามาในเห็นเห็นในตัวรถค่อนข้างชัดเจนหากเรามีความประสงค์อยากจะให้เกิดความสว่างชัดเจนภายในแล้วให้คนภายนอกมองเห็นแต่ถ้าครั้งใดที่เราต้องการความเป็นส่วนตัวก็ควรจะปิดนะควรจะปิดอันนี้ผมว่าการเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วมีแสงสว่างเยอะๆแบบนี้ผมว่าดีครับดีใช้งานได้ดีทีเดียวสว่างมากครับ อ่ะ ลอง เปลี่ยนมาใช้กันดูครับ ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยแล้วไม่ร้อนเนี่ยปัญหาเนี่ยเดิมเนี่ยนะเดิมเนี่ยมันร้อนครับทุกดวงเลยครับ โดยเฉพาะไอ้เจ้าดวงนี้ดวงที่ห้องผู้โดยสารตอนสองเนี่ยตรงนี้จะร้อนเลยทีเดียวแบบว่า ร้อนจนเราสัมผัสยากอะสัมผัสนานๆมองว่าทนไม่ไหวสำหรับ การทนของของเรานะ ถ้าเปลี่ยนเป็น LED นี่เปิด สองชั่วโมงสามชั่วโมงผมเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวขับรถไปต่างจังหวัดก็สองสามชั่วโมงก็โอ้โหสบายนิ่งๆเลยไม่ร้อน เพราะสว่างเป็นไงคุณมองเห็นชัดเจนไหม อืมชัดเจน นี่คือความมืดจากบรรยากาศภายนอกเลยนะเนี่ยนี่บรรยากาศภายนอก มืดๆเลยนะในรถเราเนี่ย เรียกว่าสว่างชัดเจนอ่ะโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับบ๊ายบาย อยากโชว์